เออ กินโลด เปรี้ยวแม่นบ่ มันเปรี้ยวบ่ เอมม่า มันเปรี้ยวหรือเค็ม เค็ม สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกเลยเด้อ มื้อนี้สิพามาเก็บเอาต้นไม้ต้นหญ้า เบิ่งว่าสิพากันเอาไปเฮ็ดหยังจ้า สิพากันมาเก็บเอาต้นไม้ต้นไร่ต้นดอกหญ้าดอกหยังอยู่ในป่านี่พี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ สิเอาไปจัดงาน จัดงานก็คือไทยนอร์เวย์เกิดทุกคน เกือบทุกคน เขาเจ้าจะจัดงานโดบนั่นแหละจ้ะ งานโดบก็คือประมาณว่าเป็นงานแบบมื้อตั้งชื่อให้ลูกหรืออิหยังแหละจ้ะพี่น้อง คือเด็กน้อยเกิดมามันก็มีชื่อแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะมาเฮ็ดเป็นพิธีรีตอง เป็นมื้อตั้งชื่อให้ลูกจ้ะพี่น้อง ก็คือเข้าโบสถ์เข้าหยังนั่นแหละจ้ะ เข้าโบสถ์ของฝรั่งนั่นล่ะ แม่มาก็จะเลย อาจจะมาเก็บซอยเพิ่น ซอยน้ำหวาน หรือว่าอาจจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละจ้ะ ว่ามาเก็บอีหยังแหน่ เฮาก็ซื้อดอกไม้นำร้านค้านำแหน่ แล้วก็เอาพวกเกี่ยวกับธรรมชาติกิ่งไม้ไปตกแต่ง ตกแต่งโต๊ะกินข้าวโต๊ะหยังนี่แหละจ้ะพี่น้อง เอาล่ะก็สิพามาเบิ่งว่าเอาอีหยังไปเฮ็ดแหน่ เอมม่ากับเอเลียนาย่างไปก่อนแล้ว สิไปเจอเด็กแฝดได้มื้อนี้น่ะ เด็กแฝดจากทางใต้ของนอร์เวย์ก็จะมาเที่ยวคือกัน พู้นย่างไปทางหน้าแล้วเด็กแฝด แฝดผู้หญิงผู้ชายเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ แฝดลูกครึ่ง ชื่อยอนกับชื่อยันแหนะ แต่ว่าพวกแม่เอมม่าเรียกจอย แล้วก็พี่ยอน เอมม่ายืนถามเมียอยู่ สอนวิวพี่น้อง หิมะเทิงภูเขางามคัก แต่ว่าก็หนาวลมอยู่น้อยหนึ่ง ลม ลม มารีไม่มา มารีจะมาทำไม มารีอยู่บ้านเนาะ ไปค่ะ ดีเป็น
สวัสดีค่ะ เอมม่า
พี่ยอน สวัสดีครับ ให้ป้าเข็มยัง ให้น้าเข็มยังนี่ พี่จอย ทำไมใส่ตุ้มหูสวยจัง อ๋อ จอย ป้าเข็มดูตุ้มหูหน่อย จอย น้าเข็มดู โอ้โห หนูจะไปเดินแคทวอล์กเหรอลูก
หูเดี๋ยวเพิ่งเจาะ ยังไม่หายดีข้าง
ป๊าด น้อยขนาดหาคนเจาะใส่อันบักนักหนึ่ง
มันตันมาเป็น 5 ปีแล้ว ก็เลยเพิ่งเจาะให้เพื่อนใหม่ข้าง เนี่ย อ่ะ เจาะ F for ซูลูก W for heart
นี่แหละมันก็มาเก็บนำจังซี่เลยนี่ เก็บนำหญ้าอันใดนี่ เอาไปประดับกับพวกดอกไม้สีสันงามๆ เนาะ กับอันนี้สีน้ำตาลขุ่นๆ มันก็ไปประดับกับต้นดอกไม้สีเขียว สีเหลือง ชมพู แดง มันก็ขึ้นก็งามเลยไหมจ๊ะพี่น้อง ดูพี่อ้วนกับพี่แนะเล่นกัน นั่น สูอย่ายัดแน่นหลายหั่นน่ะ มันสินานเต็ม เอาหาสู นี่แหละจ้ะ ก็จะเอาประมาณนี้แหละ เอาไปตกแต่ง
จ้า ดูค่ะ เรามาเก็บนี่นะคะ น่าจะไปแต่งสถานที่พรุ่งนี้นะคะ เลิศนะคะ เลิศนะคะ ของฟรีค่ะ เอาเยอะๆ ค่ะ
ก็จะไปประดับกับของไม่ฟรี แต่ว่าสีสันตัดกันมากเลยนะพรุ่งนี้เนาะหวาน
ฟรีบ้างไม่ฟรีบ้าง ปะปนกันไป
ดูคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ หุ่นดีไวมาก
ได้ 4 โลค่ะ
น่ะ อ๋อ จะเอาเท่าไหร่น้ำหวาน
48 ค่ะ กลับไปเท่าเดิมค่ะ
อิดมากเลย
ตอนนี้ 52
น้าเห็นไอ้นั่นที่น้ำหวานให้น้านะว่าเหมือนอะไรนะ เม็ดแมงลักฝรั่งนะ น้าว่า อ๋อ อันนี้ใช่ไหมสูตรลดหุ่น <laughs> เออ ว่าจะส่งให้ดูอยู่ ยังไม่มีเวลาส่ง อ๋อ อันนี้ใช่ไหมน้ำหวาน สงสัยเอามาให้น้าเข็มกินหรือเปล่าวะ ฟังความเก่าความหลังเนาะ ผู้เฒ่าเว้าความเก่าความหลังมันฟังพี่น้อง โหดร้ายเนาะ ดีนะยังมีชีวิตรอดนะน้อย พี่เอกคู่นี้
ญาติกินญาติอยากกินแล้วมั้ง
อย่าตามกล้องนะเข็มยอน โอ้ย สวยจังเลยจอย ตุ้มหูจอยสวยจัง เอาเลยยอด เอาเลย เอาอีเลียนาเลย เอาเลย อีเลียนานั่น ไปเลย ไปเลย เอาเลยยอด เอาเลย <laughs> อีเลียนา ปลาค่อนไหมนี่น้อย มีปลาค่อนไหมนี่ โอ้ย งามเด้บัดนี้ อันยอดน้ำอีเลียถือไปนะ เกิดว่าเขาว่าอิ่มแล้วเด้ น้องพี่อ้วนอิ่มเนี่ยไม่อยากกินไอศกรีมทำไง
โอเค กินไอศกรีม
โอ้ย ก็บ่ได้เอามานำเด้อลูก ไอศกรีมก็อยู่เฮือนอยู่ร้านพุ้นแหละ ร้านปิดมื้อนี้บ่มีไอศกรีม มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นพาไปซื้อ
วันนี้เป็น fredag
เออ แต่มันปิด มันเป็น påske ไงลูก สงกรานต์เมืองไทยไง
อ๋อ
ฮ่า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  ดีเนาะ เห็นไหมล่ะ ทำงานอย่างเดียว เขาสิฟ้าวไปขี่ชิงช้าได้น้ำหวาน เออ ชิงช้าอยู่ข้างหน้านะ อ้อมกลับคืนมาหม่องเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้อ้อมไปทางพุ้นเลย ทางภูเขาพุ้นเลย อ้อมไปทางพุ้น อ้อมมาทางพี้หม่องเก่า บัดนี้เด็กน้อยมาเล่นชิงช้าคือเก่า ใครตกลงล่ะ น้าเข็มตีดากนะ ถ้าตกอ่ะ
ไปส่องเนี่ยอยากได้มาสคาร่านะคะ
เด็กน้อยผู้หญิง พี่เดือนหนูเข้าใจ
กลับเมืองไทยเดี๋ยวแม่ซื้อให้ละ โอ้ยไม่ต้องให้มันหลับหรอก ให้มันนอนเย็นนี้ อยากตื่นก็เรื่องของมันหรอก มันก็อยากตื่นเนาะ ให้มันนอนตลอดเวลา
เนี่ยพี่น้อง เมื่อกี้กับเข้าซอยนี่แหละ แม่เอมม่ากับเอมม่ากับอีเลียนา ปูน ไปฮอดพุ้นละ เก็บต้นไม้ดอกไม้ แล้วก็โค้งมาพี้แหละพี่น้อง เห็นบ่ โค้งออกมานี่ สิไปทางอันโรงเรียนอนุบาลเด้พี่น้อง อนุบาลที่เอมม่าอยู่ตะกี้ ทางนี้แหละ พี่อ้วน พี่แนะ นี่แหละ เข็นมานี่แหละ คนที่ได้เฮ็ดอัน มื้อแต่งตั้งชื่ออยู่โบสถ์นะพี่น้อง อยู่ในรถนี่แหละ ฟิลิปปานะ
ให้น้องขึ้นก่อนอ้วน อีน่าไปนั่งข้างหลัง ขึ้นกับพี่อ้วนไป นะ อ้วนเปิดให้น้องขึ้นหน่อย นางงาม เขาไปให้เด็กน้อยนั่งหน้าเด็กนางงาม
โรงเรียนอันอนุบาล เอมม่าอยู่โรงเรียนอนุบาลแต่ก่อนเนี่ย
เอา เราจะนั่งกับใครล่ะลูก
กลับแล้วจ้า แม่เอมม่าจะย่างกลับ เพิ่นก็สิกลับแล้วซุมนี้ แม่เอมม่าจะย่างกลับบ้านลากา เพราะว่ามันบ่ไกลเนาะจ้า บ่ได้นั่งรถเมือนำดอก แต่ว่าสิบ่ไปทางป่าได้ ทางป่าเห็ด สิย่างกลับไปทางติดกับถนนใหญ่ ถนนดำเลยจ้า กลับไปทางนี้ไปลูกไป ไปแล้ว อีเลียนากลับบ้านแล้ว เลียนาพี่บ้า
ไปของเอมม่าก่อนเนาะ
เออ ไปเอากระเป๋าที่บ้านเราก่อน กระเป๋าอีเลียนามานอนนำเอมม่าเมื่อคืนนี่ แม่เพิ่นสิแวะไปเอากระเป๋า มีบ่ บ่มีดอก แม่ว่าพ่อมาเอาไปแล้ว ไป หนาวลมอีหล่ะ เสียงหยัง เสียงนกบ่ อ๋อ เสียงหยังว่าซั่น เอมม่าว่า พ่อขุดอีหยังวะหั่น นี่แหละจ้างานอันที่เขาอันไปอันสิงานอันโดมงานตั้งชื่องานหยังนะกะประมาณนี้แหละ ก็คือหมายถึงว่าไปเก็บของมาตกแต่งโต๊ะอีหยังซะก่อน งานจริงๆนะวันอาทิตย์เดี๋ยวแม่เอมม่าสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้ะเด้อ เออ แม่เอมม่าก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาก็เอาดอกไม้ป่า ต้นไม้ป่าไปแล้วนะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่เอมม่าด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละ สวัสดีจ้า เอาเอมม่าลาคลิปให้แม่
ค่ะ บ๊ายบาย มาพบกับแม่เอมม่าอีกจ้ะ วันนี้จะนาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs> ตัวให้คนเต้น อันนี้คลิปต่อจากเมื่อวานนี่นะจ๊ะ ที่ไปเก็บดอกไม้มานั่นแหละ ดอกไม้เขาเจ้าก็มาประดับจังซี่แหละ มา เนี่ย มื้อนี้มาถ่ายตอนเขาเจ้าจัดโต๊ะให้เบิ่งมื้อนี้ มื้อวานถ่ายแต่ไปเก็บอันต้นไม้กิ่งไม้ในป่า กำลังตกแต่ง ตกแต่งไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลย อันนี้จะเอาขึ้นห้อยตรงนี้บ่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง งานก่อนที่สิงานตั้งชื่อเด็กน้อยกะ ถ้าเด็กน้อยผู้ชายเขาก็จะเอาประมาณสีฟ้า เขาจะเน้นสีฟ้าเนาะ ต่างประเทศ ถ้าเด็กน้อยผู้หญิงก็จะเน้นสีชมพู ชมพูอ่อนนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละ ก็จะแล้วงานนี่ใส่เป็นอาทิตย์พุ้นเด้ เสร็จงานแล้วก็ต้องมาเก็บมากวาดให้เขาอีก อันนี้ไอ้หวานว่าจะเอาขึ้นห้อยนี่ว่าซั่นเนี่ย ชื่อในฟิลิปปะ ลูกโป่งจะเอาขึ้นห้อยข้างบน อันนี้บ่
สองอัน 100 แพงแพง
อ๋อ
หนูก็จะตัดแล้วหนูก็จะแซม
อ๋อ ตัดออกใช่ไหม
ตัดนี่ไง
โอ้ย เสียดายเนาะ
แซม แซม แซม
น่าจะสามอัน 100 เนาะน้ำหวาน
หนูนึกว่าสี่อัน 100 นะ
แพง แพง เพื่อลูกจ้ะ จัดไป อ๋อ แต่สามก้อนใช่ไหม
สามก้อน แล้วก็มี ที่จริงเนี่ยอยากเอาเสียบไม้ไอ้กริลแล้วน่ะ ไม้ลูกชิ้นน่ะ ก็เสียบลงให้มันแต่ง ไม่ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ทันก็วาง วาง
เอาวางเฉยๆ ใช่ไหม
อันนี้ก็ทำจาก ดูรุ้นเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านเรา
ลิป ไม่
ก้านทิชชู่
ทิชชู่เหรอ แกนกระดาษทิชชู่เนาะ แม่นบ่บ้านเราอ่ะ เออ
มีอยู่นะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ครึ่ง แล้วเราก็ตัดสามเหลี่ยมทิ้ง มันก็จะ อันหนึงก็จะได้สองอัน ก็จะเป็นโครน
พี่น้องเอ้ย อันได้ของฟรีอยู่ อันแม่เพิ่นเอาแกนกระดาษทิชชู่มาเฮ็ดของฟรี แต่ว่าก็จะพ่นสีทาสีแล้ว
แต่ว่าใช้เวลามาก
เออ ใช้เวลามากเพื่อลูกจ้ะ ลูกกกก็อย่างนี้แหละ
ลูกคนแรก
ลูกคนแรกจ้ะ
คนที่สอง
คนสองสามก็ตามมาจ้ะ
2,500
ซูมใกล้ๆ ก่อนน้ำหวาน
สองชั้น
พี่น้อง 2,500 บ่แม่น 2,500 บาทนะ
2,500 โค
เออ ส่วนอันนี้คันสิเซาน่ะมันใหญ่โพดจ้ะ ส่วนมากหมู่บ้านแม่เอมม่า หมู่บ้านทูเนสเนาะ เขาเจ้าจะมาใส่ตรงนี้จ้ะ เมื่อกี้แม่เอมม่าถามน้ำหวานว่า คือบ่เอาตรงนี้ น้ำหวานว่ามันกว้างเกิน เพราะว่าแขกบ่ได้หลายแม่จ้ะ เนี่ยจะเป็นวันชาติ วันสำคัญของแถวหมู่บ้านแม่เอมม่า ส่วนมากเขาเจ้าก็จะมาใส่ตรงนี้แหละจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันจะกว้างกว่ากัน แต่ว่าน้ำหวานว่ากว้างสำหรับของน้ำหวานแขกบ่ได้หลายปานนั้นจ้ะ เวลามีการมีงานเขาเจ้าจะขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีนี่แหละ หมู่บ้านแม่เอมม่าจะมานี่แหละ ตรงนี้ จ้ะ คนซอยงานก็มีอยู่ พี่เดือนบ่อยู่ ไอ้น้อยก็เลิกงานสิมาใหม่ เฮาเซา 1,800 ก็มี เฮาก็เอาเค้กเอาน้ำขวดมาไว้นี่จ้ะ เขาเจ้าก็ให้กุญแจเขาเจ้าเฮามาก่อน พอแล้วแล้วเฮาก็ไปคืนเขาเจ้า อันนี้เทียน คันเฮาบ่เอามาเอง เขาเจ้าก็มีให้ยืมจ้ะ หม่องสถานที่เช่าเจ้ามีให้ยืม
Ikke tør lenger, jeg.
มีจานมีหยังให้ยืม
Jeg fikk to skatter.
ไมโครเวฟ แล้วก็เตาแก๊สเตาอบเนี่ยให้เฮายืมเนี่ยพี่น้องเอ้ย ในราคา 1,800 นี่เด้ ใช้ได้ ไฟเฟยบ่เกี่ยว เพราะว่าเฮาจ่ายไปแล้ว นี่เลยจ้ะ ก็คือหม่องเช่าเฮาก็มีเป็นห้องครัวจั่งซี้แหละ เขาเจ้าก็จะมีเป็นครัว หม่องล้างถ้วย หม่องวอร์มอาหาร หม่องหยังซี้แหละจ้ะ ล้างก็เป็นเครื่องที่ตั้งความเร็วไวได้ หมายถึงว่าล้างแป๊บเดียวก็เสร็จนะพี่น้อง เพราะเฮาต้องเก็บให้เขา เขาเจ้าก็จะมีจานมีหยัง มีจานมีหยังให้เฮายืม จานซ้อนอิหยังเฮาก็ยืม แล้วเฮาก็ต้องล้างเก็บให้เขาเจ้าคือเก่า นี่แหละจ้ะ ในพวกจานพวกซ้อนอยู่นี่เต็มเบิดเนี่ย ไปแล้วบัดนี้กลับบ้าน นั่นเลยจ้ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละเนาะ บ่อยากให้เห็นหน้าเพราะหยัง เพราะว่าบ่รู้ว่าเป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่มาตัดคลิปปากกับเสียงบ่ตรงกันแหม <laughs> ก็เลยบ่ค่อยอยากให้เห็นหน้า โอ้ย เฮ็ดบ่มืออาชีพเลย แต่ว่าก็ซอยเบิ่งให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน กดไลค์ ที่กดแชร์ กดติดตามเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่เอมม่า บัดนี้อัน มื้ออื่นนี่เด้อ มื้ออื่นนี่วันอาทิตย์ สิพาไปมาเบิ่งว่าเขาจัดงานจั่งใด คนสิมาหลายบ่ มีเค้ก มีอาหารอีหยังแหน่เด้อจ้า แม่เอมม่าจะพามาเบิ่งเด้อ มื้ออื่นนี่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย